สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกค่ะ Daily Mail ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ได้ยื่นข้อเสนอรอบใหม่มูลค่ารวม 50 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อจรัสแบนเวตนะคะ ซึ่งเอเวอร์ตันค่ะเขาก็ประเมินราคาไว้ที่ราวๆ 70 ล้านปอนด์นะคะ และเมื่อช่วงเดือนก่อนค่ะเอเวอร์ตันก็ได้ปัดข้อเสนอแรกไป 35 ล้านปอนด์แต่ว่าปีศาจแดงเขายังไม่ยอมแพ้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเขาก็พยายามอีกหนึ่งครั้งด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะ และรายงานก็ได้ระบุอีกนะคะว่าค่าตัวยูไนเต็ดเนี่ยเสนอให้แบ่งเป็นเงินต้นทั้งหมด 45 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 5 ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะเขาก็ได้ร่วมยืนยันการยื่นข้อเสนอแล้วเพิ่มเติมนะคะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยยึดจุดยืนค่ะต้องการ 65-70 ล้านปอนด์ถึงจะยอมปล่อยแบนเวตที่เหลือสัญญาทั้งหมดถึง 2027 นั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปนะคะอาเดรียน มูตูค่ะตำนานโรมาเนียค่ะ เขาเชื่อว่าสาเหตุที่คริสเตียโน โรนัลโดยังค้าแข้งต่อไปนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะรอคอยการลงสนามในเกมทางการร่วมกันกับลูกชายของเขาอายุ 14 ปีนะคะ ซึ่งโรนัลโดค่ะ เขาเพิ่งตกรอบ 8 ทีมศึกยูโร 2024 กับโปรตุเกสไปนะคะ โดยเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำประตูได้เลยนะคะ แล้วก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลนะคะ ในบางส่วนมองว่าโรนัลโดเนี่ยควรที่จะแขวนสตั๊ดนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะโรนัลโดเขาก็ได้เคลื่อนไหวหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์นะคะ ว่าเขาเนี่ยยังแสดง passion อย่างเต็มที่ค่ะ แถมบอกใบ้ถึงโอกาสรับใช้ฝอยทองต่อไปในฟุตบอลโลก 2026 อีกด้วยค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เรอัลเบติสค่ะสโมสรดังจากศึกลาลิก้านะคะได้ประกาศคว้าตัวอาเดรียนเข้ามาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวนะคะอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ซึ่งอาเดรียนเนี่ยตัดสินใจปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลเพราะว่าเขาต้องการกลับมาเล่นให้กับเรอัลเบติสนะคะสโมสรในวัยเด็กของเขามากกว่าค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลาทั้งหมด 5 ฤดูกาลนะคะหลังจากที่ย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปเมื่อปี 2019 นะคะพร้อมกับลงเล่นไปทั้งหมด 26 นัดนั่นเองค่ะ ฟิลโฟเดนค่ะปฏิเสธข่าวลือที่บอกว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการยิงจุดโทษระหว่างเกมที่อังกฤษเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ในศึกยูโร 2024 รอบก่อนรองชนะเลิศนะคะ ซึ่งทางด้านสิงโตคำรามค่ะเขายิงจุดโทษเข้าทุกคนนะคะทั้งทางด้านโคพาเมอร์ค่ะจูดเบลลิงแฮมนะคะบูกาโยชากาไอวานโทนี่นะคะรวมไปถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกค่ะ ซึ่งพวกเขาเอาชนะด้วยสกอร์ไปทั้งหมด 5-3 นะคะ และหลังจบเกมค่ะก็มีประเด็นเล็กน้อยนะคะ เมื่อมีคลิปที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะเขาเล่าให้กับทางครอบครัวของเขาว่ามีนักเตะคนหนึ่งในทีมค่ะที่ไม่อยากยิงจุดโทษ ก็เลยทำให้เกิดการคาดเดานะคะว่าอาจจะเป็นโฟเดนนั่นเองค่ะ ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวหลีกทางให้กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะก่อนที่จะจบช่วงต่อเวลาพิเศษ 5 นาทีนั่นเองค่ะ ข่าวสุดท้ายค่ะ คาดิโอ โรติโตนะคะ ประธานสโมสรของลาซิโอค่ะ เขายอมรับว่าไม่สามารถคว้าตัวเมสันกรีนวูดเข้ามาร่วมทีมเมื่อปีก่อนนะคะ แต่ว่าเปิดเผยว่าตอนนี้ค่ะกำลังมองไปที่นักเตะผู้ที่เก่งกว่าแนวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 10 เท่าเลยนะคะ ซึ่งกรีนวูดค่ะเขาเพิ่งกลับมาจากการยืมตัวที่เกตาเฟ่นะคะ เพื่อที่จะเข้ารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกปีศาจแดงค่ะ และโอลิมปิกมาร์เซย์ตอนนี้นะทีมดังลีกเอิงกำลังพิจารณาทาบทามไปร่วมทีมในปีล่าสุดนะคะ ก็ทำได้ถึง 8 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จาก 33 นัดนะคะ จนลาซิโอนะคะคือหนึ่งในสโมสรที่ถูกเชื่อมโยงให้ความสนใจร่วมกับมาร์เซย์แล้วก็ยูเวนตุสนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย